สามร้านเครื่องเขียนยอดฮิตในห้างต่างกันยังไงบ้างมาเดี๋ยวนี้ฉันมาเล่าให้ฟังกัน ร้านแรกเริ่มกันด้วย บี ทู เอส แน่นอนว่าเรื่องความครบจบนี่คือต้องยกให้เขาจริงๆ จะแบบปากกาสมุดกระเป๋า อุปกรณ์ศิลปะ จะเอาแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนมีลายไม่มีลาย ที่นี่คือแบบมีครบหมด แล้วก็หลายๆ สาขาเขาจะรวมตัว Asia Book ไว้ในร้านเลย ก็คือจะซื้อหนังสือเอาไว้เก็บเนื้อหาฝึกทำโจทย์หรือว่าอ่านเล่นๆน่ะ มาที่นี่นะแกจะได้ของไปครบทุกอย่าง แต่แน่นอนว่าราคาก็จะค่อนข้างสูงกว่าที่อีก สอง ร้านที่ฉันกำลังจะพูดด้วยเหมือนกัน ต่อกันด้วยร้านที่ สอง โมชิโมชิที่สุดของความน่ารักและประหยัดงบ แบบสติกเกอร์ Post-it อะไรเงี้ยก็มีแต่ลายน่ารักน่ารักแล้วแบบ ยี่สิบ บาทอย่างเงี้ยสมุดก็ ยี่สิบ บาทปากกา สองด้าม ยี่สิบห้า หรือว่าอย่างพวกกระเป๋าดินสอนี่คือแบบ oh my god เลือกลายไม่ถูกเลยว่าจะเอาอันไหนดี มีตั้งแต่แบบ สามสิบ กว่า ห้าสิบ หกสิบ ไปจนถึงเหยียบร้อยเลยก็มี แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่ร้านเครื่องเขียนแบบเครื่องเขียนขนาดนั้นนึกออกปะเออถ้าเกิดว่าแบบแกอยากได้ของน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแบบงบน้อยก็ต้องมาจัดที่นี่เลย และร้านสุดท้ายสมใจ เป็นร้านเครื่องเขียนขวัญใจงบน้อยอย่างฉันมาก คือแบบซื้อเครื่องเขียนในห้างยังไง ให้ราคาพอๆกับซื้อสหกรณ์โรงเรียนนะแก แล้วแบบเครื่องเขียนคือครบมาก จะเป็นปากกาดินสอเทปกาวเอ่อสีอะคริลิกโปสเตอร์ กระดาษอะไรใดๆ คือแบบครบจบมากๆ เหมาะกับใครที่แบบว่าเอออยากได้เครื่องเขียนเน้นใช้งาน ไม่ได้อยากได้ความน่ารักกรุบกริบขนาดนั้นนะ แล้วราคาที่นี่คือดีด้วยไง ยังไงก็ลองไปช้อปปิ้งเครื่องเขียนเตรียมต้อนรับเปิดเทอมกันนะ หรือว่าแกมีร้านอะไรที่แบบเออน่าไปตามๆก็เม่นมาบอกกันหน่อย